อ้าย ย้อมผมว่ะช่างครับ
ค่ะ
พอดีว่าผมย้อมสีเข้มมาครับแล้วทีนี้อยากเปลี่ยนเป็นสีแบบโทนสว่างจะย้อมเป็นสีไหนได้บ้างครับ
ทางร้านนะคะจะมีเทคนิคสามแบบค่ะแบบแรกก็คือล้างสีเข้มออกเสร็จแล้วก็ลงสีค่ะแต่ว่าสีอาจจะไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจับไฮไลท์ให้มันผมมันสว่างขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ลงสีตรงที่ไฮไลท์ก็จะได้หม่นนิดนึงค่ะตรงที่สีเข้มก็อาจจะยังเป็นสีเข้มอยู่แต่ก็แค่สว่างขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ถ้าฟอกสีฟอกทั้งหัวเลยอะค่ะก็จะได้สีออกประมาณเขียวหม่นอะไรประมาณนี้ค่ะเต็มที่เพราะว่าเคยทำสีเข้มมาค่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อแล้วถ้าล้างอะครับมันจะได้สีประมาณไหนครับ
ถ้าล้างอาจจะได้แค่โทนน้ำตาลนะคะ
น้ำตาลก็ยังมีความแบบโทนมืดๆอยู่อืมแล้วถ้าทำแล้วมีสีตัวอย่างไหมครับว่าจะออกมาประมาณไหน
ค่ะ สว่างขึ้นใช่ นี่ค่ะคนที่ผมเข้มค่ะลูกค้าผมเข้มประมาณนี้เลยล้างสีแล้วก็ลงค่ะสีอาจจะเต็มที่ได้แค่ประมาณนี้
อืม
เพราะมันยังมีโทนเข้มอยู่ค่ะแต่ถ้าเราจับไฮไลท์ตรงพื้นผมก็จะขึ้นมาได้แค่นี้แล้วตรงไฮไลท์ค่ะอาจจะประมาณนี้ได้แต่คือถ้าฟอกเลยอะค่ะมันก็ได้เต็มที่อะค่ะออกประมาณหม่นประกายหม่นเขียว
อืม อ
ค่ะเต็มืที่ก็ได้แค่นี้ค่ะจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยไม่ได้ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสีเข้มอ่ะมันจะฝังลึกเม็ดสีมันแน่นนะคะ
ม ไม่ได้เลยใช่ไหมครับแล้ว แล้วมันมีวิธีแก้ไหมครับ
วิธีแก้ก็คือที่ฟอกค่ะต้องฟอกดูก่อนว่าสามารถดึงขึ้นได้แค่ไหนแล้วก็ลงสีแล้วมันจะขึ้นมาได้แค่ไหนถ้าฟอกแล้วผมลูกค้าขึ้นมาได้ระดับประมาณนี้ค่ะเราก็สามารถลงสีให้มันออกเขียวหม่นได้เต็มที่ค่ะ
อืม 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 แล้วราคาฟอกผมทำสีผมผู้ชายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าลงสีอย่างเดียวหนึ่งแปดแปดแปดแต่ถ้าฟอกสีแล้วก็ลงสีเลยก็คือสามแปดแปดแปด
โอเคครับงั้นผมเอาเป็นฟอกดีกว่าครับอยากได้สีแบบให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ใช่
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนลุคเลยนะคะ